มาดูคำศัพท์ที่ควรทราบในเรื่องนี้นะคำว่าโหมนะโหมกระหน่ำ นะระดมก็คือ อ การระดมการโหมเข้ามาอย่างรุนแรงนะคะ คำว่าพลุ่งนะอาการที่น้ำเดือดพุ่งขึ้นไปเหมือนกับอารมณ์มนุษย์เนี่ยเป็นไงคะ จิตใจเร่าร้อนโกรธนะ ลมออกหูเลยนะคะ ต่อไปคำว่าฟูก็คือ พองตัวขึ้นนะ ขนมถ้วยฟูเห็นไหมคะ ปริมาณแป้งน้ำตาลเนี่ยนะใช้น้อยๆใช้ผงฟูนะคะ ขนมก็จะฟูขึ้นมานุ่มน่ารับประทานนะ โชตินะความรุ่งเรืองความสว่างสุขใสนะคะ ต่อไปหุนหันพลันแล่นเคยได้ยินคำว่าหุนหันพลันแล่นไหม เป็นคนที่หุนหันพลันแล่นก็คือไม่ยับยั้งชั่งใจไม่รั้งรอใจเร็วด่วนได้ด่วนทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ถ้ามีคนเตือนว่าเนี่ยอย่าหุนหันพลันแล่นนักเลยก็แสดงว่านักเรียนเป็นคนที่ ใจร้อนนะคะ ในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปมีแฟนนะเพราะว่ายังเด็กอยู่นะคะอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นเลยเดี๋ยวพลาดพลั้งไปแล้วจะลำบาก ให้ยั้งใจนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนด่วนได้ ต้องระงับ ยับยั้งทำใจให้สงบในทุกเรื่องนะ เพิ่งผ่าน ช่วงวัน แห่งความรักมานะบางคนก็ได้ดอกกุหลาบนะ บางคนไม่ได้จากใครเลยเราซื้อให้ตัวเองได้ไหม ได้ไหมคะรู้จักรักตัวเองนะคะ ระงับยับยั้งชั่งใจนะ ทำให้ใจสงบนะ ในความเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องมีความละอายใจเคยละอายใจไหม ถ้าเราทำในสิ่งที่ผิดๆนะ อย่างเช่นไปหยิบปากกาเข้ามาเราไม่มีใช้แล้วเราละอายใจเหมือนกันแหละเพื่อนเขาก็ไม่รู้ว่าเราหยิบมานะเพราะปากกาในท้องตลาดมันก็เหมือนกัน นะการทำบาปถ้าเรารู้จักละอายเนี่ยเราก็จะไม่ทำบาปนะคะต่อไปคำว่าประสบ คือพบเห็นนะคะ มาดู ในสไลด์สุดท้ายที่จะให้นักเรียนเขียนอธิบายข้อความ สั้นๆนะคะ นักเรียนเขียนลงไปในสมุดทุกคน ฝึกการเขียนอธิบายข้อความคำว่าทะเลสงบนะคะ นักเรียนจะใช้สำนวนภาษาในการเขียน อย่างไรก็ได้นะแต่นักเรียนเขียนเปรียบเทียบคำว่าทะเลสงบ โดยใช้ ข้อความ ตรงกันข้ามเข้ามาเปรียบเทียบในการเขียนก็คือทะเลบ้าใช่ไหมคะผู้เขียนเปรียบทะเลบ้ากับอารมณ์โกรธของมนุษย์ ให้นักเรียนลองเขียนทะเลสงบเปรียบกับอารมณ์ของมนุษย์ สั้นๆนะคะนักเรียนจะเขียนเป็นกลอนก็ได้นะคะ เมื่อเช้าใช่ไหมคะพิธีการหน้าเสาธงนะ พี่นักเรียน ใน โรงเรียนวังไกลกังวลหาเสียงนะคะ มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะการนำเสนอเป็นบทร้อยกรองเป็นไงคะนักเรียนประทับใจไหม เออนะแสดงว่าเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะคะให้นักเรียนเปรียบเทียบในระหว่างบทร้อยกรองกับร้อยแก้วแต่ว่างานเขียนนี้นักเรียนเขียนเป็นร้อยแก้ว หรือร้อยกรองก็ได้นะคะเขียนลงในสมุดเรียบร้อยยัง เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปปฏิบัติครูมีคะแนนให้นะคะใครไม่ส่งนะคะไม่มีคะแนนให้ตรงส่วนนี้นะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นักเรียนมีข้อสงสัยไหมคะ ถ้านักเรียนไม่มีข้อสงสัยครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ